หนึ่งสองสามไป
อ่ะไบเบิ้ลค่ะวันนี้ได้มีโอกาสมาเจอกับแฟนๆค่อนข้างอบอุ่นเหมือนกันเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ก็อย่างที่ตอบไปเมื่อกี้ก็คือสนุกมากครับผมทุกครั้งที่ได้เจอแฟนคลับผมรู้สึกเหมือนมันเติมเต็มอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็รู้สึก
อืม อืม
recharge วันนี้ครับผม
อืม
เพราะว่าไม่ได้เจอแฟนคลับมาสักพักหนึ่งแล้วผมตั้งแต่เริ่มต้นปีใหม่ก็
อืมอืม
รู้สึกว่าทุกครั้งที่ได้เจอก็คือโอกาสที่ดีครับผม
อืมหญิงจะมีโอกาสได้จัด fan meeting บ้างไหมคะในปีนี้
ในปีนี้ก็ทุกอย่างก็อยู่ในความเป็นไปได้หมดครับผมแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้
อืม
plan อะไรเป็นลายลักษณ์อักษรครับผม
อืม
แล้ว inter fan ว่าไงบ้างคะ
ตอนนี้ <laughs> ก็ guys คือ I know some of you came to this event today. Thank you so much for coming to support me. I have no idea where you flew in from, but thank you. And I hope that you guys have a safe flight back. And for the interfans watching back at home, wherever you're from, thank you so much for supporting me always, guys. Thank you.
อืมอย่างในปีนี้ล่ะคะจะมีโปรเจกต์หรือว่ามีผลงานอะไรให้แฟนได้ติดตามบ้าง
ครับผมก็จะมีโปรเจกต์เป็นซีรีส์ครับผมแล้ว
อืม
เราได้เริ่มการเตรียมตัวกันเรียบร้อยแล้วครับผม
อืม
แล้วผมเชื่อว่าเดี๋ยวอีกไม่นานจะมีการ คืบหน้าทาง Official ที่จะประกาศออกไปครับผมแต่ผมพูดได้แค่นี้จริงๆ
อืม
ครับผม
ในรายละเอียดหรือว่าบทบาทที่เราจะได้รับนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยได้เลยเหรอ
<laughs> ไม่สามารถพูดอะไรได้เลยผมคือจริงๆต้องถามย้ำก่อนว่าผมสามารถพูดได้แล้วใช่ไหมว่าเริ่มเตรียมตัวกันเรียบร้อยแล้ว
เออ เออ
ก็คืออยากให้แฟนคลับเขาชื่นใจรู้ให้เขารู้ว่าเราไม่ได้อยู่นิ่ง
อืม
แล้วเราดำเนินการตลอดครับผม
อืม ถือว่าจะเป็นการพลิกบทบาท character ไหมคะ
ไม่กล้าที่จะการันตีอะไรครับผม
เอาอย่างนี้เราเป็นได้ไปเรียนเพิ่มไหมคะ
<laughs> เรียนเพิ่มทุกอย่างเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นการเตรียมร่างกายการเตรียมทักษะการแสดงหรือว่าการใช้ภาษาทุกอย่าง
อืม
ครับผมต้องมีการพัฒนา
อืมแอบคาดหวังไว้ยังไงบ้างคะสำหรับซีรีส์
โอ้คาดหวัง ผมส่วนตัวคาดหวังว่า ทุกคนจะมองเห็นการพัฒนาการ
อืม อืม
จากบทที่แล้วครับผมก็ แล้วอยากให้ทุกคนสนุกไปด้วยใช่ผมเพราะว่ามันก็เป็นเราทำมาเพื่อบันเทิงเนาะก็อยากให้เขาแบบดูแล้วอินไปกับเราแล้วอยากให้เขาสนุกไปกับเรากับเรื่องที่เราจะนำเสนอครับ
อืม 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 อืมยังจะมีโอกาสได้เห็นกันในช่วงไหนยังไงคะพอจะเปรยๆได้ไหม
เร็วๆนี้
ซีรีส์จะเป็นแนวไหนอะไรยังไงคะสามารถแบบเปรยๆได้ไหมอ่ะ
<laughs> ก็แบบ โอ้ เป็นซีรีส์แนวสนุกครับผม
ใช่ไหม
<laughs> สนุกแน่นอนครับผม
ก็คือไม่หลุดเลย
สนุกแบบไหนก็ต้องรอลุ้นดูครับผม
อย่างไบเบิ้ลตื่นเต้นกับบทบาทนี้แค่ไหน
ตื่นเต้นมากมากเลยครับผมเพราะว่ามันเป็น เอาเป็นว่ามันเป็นบทบาทที่ท้าทายแล้วกันครับผมคือพูดได้แค่นี้จริง
ต่างจากที่เคยดูมาแน่นอนของไบเบิ้ล
ๆอ๋อแน่นอนผมแน่นอนครับผม
ไม่หลุดความลับ เลยไม่หลุด spoil ใดๆเลย
ไม่ได้เลยครับผมอันนี้คือ <laughs> ครับผม
มีอะไรที่เราอยากจะทำหรือมีโปรเจกต์อะไรที่เราแบบ plan ไว้อีกไหมคะ
จริงๆตอนนี้คือแค่มุ่งมาโทษทีครับคือบอกว่าโฟกัสกับสิ่งเดียวก็คือการทำโปรเจกต์ที่อยู่ข้างหน้าเราให้ดีที่สุดครับผม แต่ว่าแน่นอนอยู่แล้ว เป้าหมายแบบว่าในอนาคตก็มีอยากที่จะเล่นแอคชั่นอะไรแบบนี้ครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไป
อืม
โฟกัสเท่าไหร่ครับผม
อืมอย่างตอนนี้เหมือนเราวางแผนไว้รับเป็นปีละเรื่อง
อืมจริงๆก็พูดยากครับผมเพราะว่ามันมีเรื่องของโลจิสติกการถ่ายทำซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยครับ เราวางไว้ว่าระยะเวลาการถ่ายทำเราดูตามความเหมาะสมแล้วกันครับ
อืมอืมอย่างงาน go inter ล่ะคะมีติดต่อทาบทามมาบ้าง
โอ้ ก็ ต้องดูความเหมาะสมเหมือนกันครับผม
อืมอืม
ครับผมก็ไม่กล้ารับปากอะไรครับ
อืม
อย่างตอนนี้พี่อันฟ้าเขามีไปเปิดทางด้าน music แล้วจะได้เห็นไบเบิ้ลใน
อืม
<laughs> ก็ไม่ใส่หัวทันที
ถ้าจะมีผมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องดนตรีก็อาจจะเป็น ในรูปแบบ MV ครับผมเพราะว่าดนตรีเป็นเรื่องที่แบบไม่เข้าทางจริงๆไม่ถนัดจริงๆครับผมก็เอาให้พี่มาย <laughs> เขาอันนี้ดูครับ
แต่แฟนๆอาจจะอยากเห็นลองแบบเพิ่มเติม
อู้อาจจะต้อง
สักนิดหน่อยนะ
ขอเวลาไปเรียนเพิ่มอีกเยอะเลย <laughs> ครับผมเรื่องร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยเรื่องดนตรี
โอเคค่ะ
โอเคครับผม ก็ขอบคุณมากครับผม
ไบเบิ้ลขอกล้องนี้นะคะ